ของเล่นเยอะหน่อย ยังไม่เรียบร้อยฮะคันนี้ยังไม่เรียบร้อย ชุดท่อกระชนท้ายสติ๊กเกอร์ คันนี้คือ Next Gen นะ ป้ายแดง Next Gen อันนี้ทำเยอะครับ แต่งเสร็จปุ๊บไปแรปใส ไอ้ยังดิแต่งเสร็จปุ๊บไปขัดเคลือบแก้วเซรามิก มันก็เหมือนกันแล้วเนาะพอเคลือบเสร็จปุ๊บไปติดฟิล์มใสอีกติดฟิล์มใสกันรอย แล้วก็ไปติดสติ๊กเกอร์อีกของตกแต่งที่เห็นก็มีบาร์กันชนท้ายเมื่อกี้เนาะแล้วก็มีชุดท่อ ชุดล้อชุดยางแล้วก็ยกขึ้นมาหน่อย2นิ้วมีเบรกด้วยนี่ ฮะ โอ้ยมีเบรกด้วยนี่ เบรก ปั๊ม AP จาน380ปีกนกด้วย มีปีกนกอีกนี่มีนี่อีก บันไดข้างไฟฟ้า เนี่ย ดู เป็นไงของค่าย e-board เขา โอ้ยร้อน แล้วก็ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงเหล็กนะ เป็นตัวฝากระโปรงของเชอร์บี้เป็นเหล็กสีเหมือนกันแต่สไตล์การแต่งการออกแบบต่างกันครับ เดี๋ยวปิดฝากระโปรงให้ดู นี่ฮะ ก็เห็นไหม สีเดียวกันแต่สไตล์การแต่งจะออกคนละแบบ อันนี้มันมีสติกเกอร์ตัดสีออกมามันก็เลยดูให้รถมันดูเด่นดูดุขึ้นมา ป้ายแดง Next Gen มีนี่ฮะ T6 สีส้ม นี่แปลงเป็น Next Gen เสร็จแล้ว เหลือชุดหน้าเหลือประกอบ อัปเดตเรื่อยๆฮะเรื่อยๆทำเรื่อยๆหลักๆก็เดี๋ยวจะเอา2คันนี้ส่งงานให้ก่อน เดี๋ยวมา ไลฟ์ คันนี้ให้ดูอีกรอบหนึ่งเอาแบบรายละเอียดเจาะลึกเลย ระบบยังไงระบบไฟ ระบบที่มาจากรถใช้งานได้ไหมแปลงแบบนี้ระบบเป็นยังไง warranty ขาดไหม เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ผมก็เอาแค่นี้ก่อนคันนี้ มีอีกหลายคันนะเนี่ยนี่คันหนึ่ง F1 ส่วนตัวเล็ก อันนู้นรุ่นอะไรวะ นั้น V6 แปลงมัน V6 คุมไว้แล้วก็นู่นอีกคันหนึ่ง นู่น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 โอ้เยอะครับนี่ยังไม่นัดเข้ามาอีกนะ คือจอดดองได้หลายคันเลยครับพื้นที่มันเยอะไง ทำไม่ทันฮะ